สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่กูสู่คนกับผม มาพบกับบ่าวขุนลูกอีสานพลัดถิ่นอีกเช่นเคยนะครับ แต่ช่วงนี้บ่าวขุนก็บ่ได้ลงคลิปปานใดนะครับ เพราะว่าก็ยากการยากงานครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็ บ่าวขุนก็สิมาแชร์อีกวิถีชีวิตหนึ่งของบ่าวขุนครับ ซึ่ง ช่วงหน้าหนาวของ ทุกๆปีบ่าวขุนก็ สิไปเอาไม้มาตัดไว้นะครับ ซึ่งเป็นไม้จากโรงงานแล้วก็ ไม้จากภูเขานะครับ ซึ่งเป็นไม้บ่แม่นไม้ใหญ่ครับพี่น้องไม้ไม้น้อยๆซึ่งเอามาไว้สำหรับก่อไฟนะครับก็มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งว่าการตัดไม้มันตัดแบบใดนะครับ เดี๋ยวตามบ่าวขุนมาเลยครับ ครับผมนี่ก็เป็นไม้ที่บ่าวขุนเอามาจากโรงงานครับพี่น้อง ก็อาทิตย์หนึ่งบ่าวขุนก็สิเอามา สองสามครั้งนะครับ เพราะว่าอยู่บ้านมันก็สิบ่มีบ่อนเก็บนะครับผม เป็นไม้ซึ่งวางอะไหล่รถยนต์ครับพี่น้อง ทางโรงงานเพิ่นก็เอามาให้ บ่ได้ซื้อนะครับ เพิ่นให้ฟรีครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าวิธีการตัดมื้อนี้บ่าวขุนสิตัดแบบใดนะครับผม เชิญชมได้เลยครับ นี่ก็เป็นเลื่อยที่บ่าวขุนสิเอามาตัดไม้นะครับพี่น้อง ก็บ่ต้องใช้เครื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าไม้ที่บ่าวขุนเอามาน่ะมันเป็นไม้ที่บ่หนักแล้วก็บ่ใหญ่นะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการตัดของบ่าวขุนเลยครับ ว่าสิตัดแบบใดครับพี่น้อง ครับผมตอนนี้บ่าวขุนกับขนไม้เข้ามาตรงที่จะตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่มีนี่ครับเป็นแท่นไม้สำหรับวางเพื่อที่ตัด กิ่งไม้น้อยๆหรือว่าแท่นที่ผมเอามาจากโรงงานครับผม เดี๋ยวมามองนะครับว่าวิธีการตัดบ่าวขุนตัดแบบไหนนะครับผม เชิญชมได้นะครับ Belli capelli.
Chiedo di chi nato così.
Ah,
Ah, tu di chi no?
eh, non lo so.
Cagnata.
ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับผมก็อีกประมาณสิบนาทีก็เสร็จครับพอดี หนุ่ม ลูกครึ่งอิตาลีไทยนะครับมาซอยครับพี่น้อง หลานชายสุดหล่อพี่เล่สะบัดผมด้วย <laughs>
Adesso vedo più cazzo però.
อยากเผาทีมเนี่ยผมเนี่ย มื้อนี้ ก็เป็นวันเสาร์ครับพี่น้อง ก็มาตัดไม้เพื่อไว้จะก่อไฟนะครับผม เพราะว่าหน้าหนาวนี่ก็ต้องใช้หลายครับเพราะว่า ปีนี้รู้สึกว่าหนาวจะยาวนานเหลือเกินนะครับผม โอเคครับอยู่ประมาณสิบนาทีก็เสร็จครับพี่น้องตอนนี้ก็สิเป็น ตอนนี้ก็สิไปกินข้าวซะก่อนเพราะว่าเที่ยงแล้วครับผม เดี๋ยวมาต่ออีกช่วงบ่ายครับ เจอกันช่วงบ่ายนะครับ หลังจากที่บ่าวขุนตัดแล้วก็เสียวมาไว้ข้างในบ้านหลังเก่านะครับผม นี่ก็จะเป็นที่เก็บ ของแล้วก็เก็บไม้นะครับที่ เอาไว้เผาช่วงหน้าหนาวนะครับผม หนุ่มหล่อของเราก็มาช่วยนะครับวันนี้ อยู่นี่ก็ที่ร่วมด้วยช่วยกันครับพี่น้อง มีหยังเฮาก็ที่ซอยกันนะครับผมเพราะว่ามีสองครอบครัวพี่น้องครับผม ก็อันนี้ก็หลานก็มาซอยเก็บไม้นะครับผมเรียบร้อยแล้วไปแล้วครับ <laughs> เห็นแต่ก้นเดี๋ยวจะให้หลานชายนะมาพาเป็นตัวอย่างให้มันครับว่าเฮาพาแบบไหนเอาพาเลยนี่ครับฝีมือฝีมือการผ่านะครับเอาผ่าได้ดีผ่าได้ดีให้ท่านผู้ชมมั่งนี่ครับผมระวังมือนะ
Infatti non ce li ho più. <laughs>
อ่านี่ครับพ่อก็จะผ่าประมาณนี้ครับผมไม้น้อยๆสำหรับก่อไฟนะครับผมโอเคครับโอ้ grazie พี่เล็ก grazie
Prego, prego. Raccogli Stefano, raccogli. <laughs>
เอาเอาพี่เต้เต้เก็บเก็บมาใส่ตรงนี้เอามาใส่ตรงนี้ด้านนี้ด้านนี้เอามาใส่ทั้งพี่โอเคบราอันนี้ก็เป็นหลานชายครับหลานชายคนน้อยครับสเตฟานโนอังโกเนซีนะครับมันใหญ่โพดลูกพี่เอาไม้น้อยๆมา
Così, così si fa più sicuro.
มันยาวโพดเดี๋ยวเอาไปตัดก่อนเนี่ย
Così,
Quello è corto, prendi quello più, più corto. Troppo lungo qua.
così,
Quello più corto.
così,
No, lascia là. No. เอาสั้นๆมา più corto โอเค
così.
มันวิธีการผ่าครับอืม
Dopo fai così.
นี่เป็นการผ่าที่ผิดนะครับผมถ้าผ่าไปมันก็จะผ่ายากแน่จังหน่อยนะครับผมโอเคพี่เต้เต้สวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
Così. สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ตอนนี้บ่าวขุนก็ตัดไม้เรียบร้อยแล้วครับผมกับประมาณสองชั่วโมงกว่าครับพอดีพี่เขยกับหลานชายก็มาซอยนะครับผมนี่ก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งของคนไทยในอิตาลีนะแปลว่าวิถีชีวิตของบ่าวขุนนะครับพี่น้องเมื่อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ